สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูมัลโก้นะครับผมนกฟินิกซ์อมตะผมจะอัพเป็น สิบสี่ ดาวนะครับผมว่ามันจะแรงขึ้นแค่ไหน แล้วก็จะมาสอนวิธีเล่นสาย critical นะครับ หลายคนก็ขอเข้ามาว่าอยากรู้ว่าเล่นสายคิเล่นยังไง ก็จะพามาดูทั้งอาวุธหินแต้มกิลหรืออะไรต่างๆนะครับ ที่จะทำให้แบบตัวละครของเรานั้นตีติด critical นะครับ ตอนนี้มัลโก้ผมนะครับ พลังโจมตี สามแสนสอง หมื่น เลือดผมไม่ได้อัดนะครับ ได้แค่สองล้านสี่เอง แต่ว่า critical อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ cri damage ก็ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ เดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาอัพมัลโก้นะครับผม อัพขึ้นเป็น นี่ต้องใช้คัมภีร์ช่วยนะครับ เพราะว่าผมไม่สามารถที่จะหาจากที่สุ่มได้นะครับ สุ่มยังไงก็ไม่ออกสักทีหนึ่ง เฮ้ย ผมเหลืออยู่สิบครั้งนี่หว่า มาสุ่ม สุ่มสิบให้แบบเอามันโก้มาอัพดาวหน่อย เอ้ย โซโล โซโลออกบ่อยมาก ทำไมโซโลออกง่ายจังเลย มันโก้ มันโก้ต้องมาดิ มันโก้อีกสองตัวนะครับ ขอหน่อย อ๋อ ไม่มา เอาวะ อย่างน้อยเราก็ได้เป็นในตัวของโซโลอยู่นะครับผม เดี๋ยวโซโลผมจะขึ้นสิบห้าแม่งเลยประชด ประชดประชันนะครับ หนุ่มให้มาเยอะจัด
เอ้า
มา เราจะเปิดไหน มาแล้วครับผม มันก็ผมก็เลือกจากคัมภีร์อีกอันนึงนะครับ นี่อย่าได้เลือกผิดเชียว ปั๊บ โอเค ก็แพ็คหีบ หีบ หีบสิบดาวอีกสองตัวครับ เดี๋ยวจะมาเปิดแพ็คสีส้มให้ดูด้วยนะครับ ผมคาดว่าน่าจะเป็นโซโลออกนะ ขอเป็นโซโลหน่อยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นโซโลสิบห้าดาวนะครับผม อืมเป็นไงล่ะ อาคาอิโนะอะครับผมก็อันนี้รหัสนี้ผมไม่ดองแพ็คส้มแล้ว เพราะว่าจะหายแบบโซโลขึ้นสิบห้าเนาะ แต่ว่าวันนี้เราจะเป็นมันโก้อะครับ พลังรวมอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่น damage สามแสนสองหมื่น นะครับ เลือดสองล้านสี่ ก็ถ้าขึ้นดาวที่สิบสี่ ปั๊บ ปั๊บ มาดูดาวที่สิบสี่กันเลยนะครับ ปั๊บ เรียบร้อย มีอะไรแจ้งเตือนพับเป็น สี่แสนสองหมื่น เฮ้ย ขึ้นอย่างเยอะ ขึ้นเป็นแสนเลยเหรอ อ๋อ สาเหตุที่มันขึ้นเยอะ เพราะว่ามันเลือกฮาคิอันแรกให้เราด้วยนะครับ ก็คือได้พลังโจมตี ยี่สิบ แล้วก็ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะต้านสถานะ อันนี้ผมจะเอาเป็นอันนี้เลย เพราะว่ามันก็ผม speed ก็อยู่ที่ หนึ่งสามหกหก ก็ถือว่าเยอะแล้ว โห damage สี่แสนสองหมื่น อะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยว ผมขออัดเลเวลไปด้วยเลยละกัน มี ยี่สิบเอ็ด แพ็คได้ หนึ่งร้อย ล้าน อันนี้ เจ็ดสิบ อันนี้ขอสัก สิบห้า หีบละกัน สามสิบเก้า ล้าน ไป ปั๊บ สี่แสนสามหมื่น อีกอันนึง เก้าสิบ โอ้ย อันสีเขียวเราไม่พอครับผม เรียบร้อยไม่พอครับก็ไม่เป็นไรขอค้างไว้ที่เลเวลสามร้อยก่อนนะครับผมก็เราอัพทีละหนึ่งก็ได้นะเนี่ยสามร้อยหนึ่ง สามร้อยสอง สามร้อยสาม สามร้อยสี่โอ้โหได้สามร้อยสี่แม่อันหมดพลังอยู่ที่ สี่แสนสี่ อะครับเลือดได้ขึ้นมาแค่สามล้านเองก็อย่างน้อยนะครับจากสองล้านสี่เนาะเลือดถ้าจำไม่ผิดก็กลายเป็นสามล้านแม่งอย่างน้อยแต่ว่าพลังโจมตีเรา สี่แสนสี่ เลยอะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเลเวลเรายังไม่สุดด้วยอาวุธอาวุธเฮ้ยตอนนี้เท่าไหร่ สี่แสนสี่ ผมขออัดอาวุธเพิ่มอีกสักนิดนึง ใส่ไปให้หมดใส่ไปให้หมด ใส่ไปให้หมดนะครับ ปั๊บ ห้าพันแล้ว โอเค ไปเป็นระดับสูงสุดเรียบร้อยอะครับผมเป็นแหมเพิ่มมาได้แค่นิดเดียวเองแต่ว่าก็ได้เพิ่มแบบเปอร์เซ็นต์โจมตีนะก็การเล่นสาย critical นะครับอันดับแรกเลยหินหินนี้ให้เล่นเป็นคิแล้วก็ cri damage นะครับผมเพราะว่าถ้าเราเล่นสาย critical อ่ะเราต้องมี cri damage ด้วยนะถ้าไม่มี cri damage มันก็จะติดคิแค่เป็น damage แค่เป็น damage สองเท่าอะครับถ้าสมมุติเรามี critical damage ด้วยมันก็จะเป็นสามเท่านะครับมันก็จะแบบขี้โกงขึ้นมาทันทีเลยซึ่งถ้าเป็นฟูจิหรือมันโก้นี้ก็จะแรงขึ้นไปอีกเพราะว่าถ้ามีเพื่อนตายหรือว่าฝั่งเราตายฝั่งตรงข้ามตายอะไรอย่างนี้เนาะและแต่ความสามารถเหมือนมันโก้ฝั่งตรงข้ามตายคีก็จะแรงนะครับฟูจิฝั่งเราตายคีก็จะแรงเนาะก็ชุดนี้ยังไม่เต็มนะครับผมค่อนข้างที่จะอัดยังไม่เต็มเดี๋ยวรอสิบห้าดาวผมจะโกงมากๆเลยสำหรับไอตัวมันโก้นี้นะครับพลังโจมตี สี่แสน critical อยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด บวกกับเรืออีกยี่สิบเป็น เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มามาลองกันดูว่า เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมจะคีทุกรอบหรือเปล่าหินนี้ผมได้บวกมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ได้จาก skill skill นี้ได้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปั๊บเข้ากิลเมื่อกี้นึกอยู่ว่ามันมาจากไหนนะครับก็แต้มกิลแต้มกิลนี้ผมอัพยังไม่เต็มด้วยซ้ำแหม skill เราก็แรงไม่สุด หมดแล้วเพิ่งจะได้ขั้นที่เก้าเองนะครับผมแต้มกิลผมก็ได้อีก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ skill ติดตัว สามสิบ หิน ยี่สิบ เป็น ห้าสิบ นะครับแต้มกิลอีก ยี่สิบเอ็ด ก็เลยได้เป็นคิ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ ก็ถ้าเอามาบวกกับเรือรบเรือรบอ่ะมันจะบวกตอนที่เข้าไปสู่ไอต่อสู้ในสนามรบมาครับเรือรบผมอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกก็เลยเป็น เก้าสิบเอ็ด ตามที่แจ้งไว้เนาะ critical damage ก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้ไม่มีแต้มอัพเต็มแล้วถ้าอัพเต็มปุ๊บเรือผมจะปลดล็อกอันสุดท้ายจะโหดมากๆเลยเดี๋ยวไปดูมันโก้ผมนะครับผมว่าคิ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มันจะแรงแล้วก็น่ากลัวขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวผมลองตีทีมตัวเองเลยไหมเนี่ยมีลูฟี่สิบสองแล้วก็ อุโซฟสิบสามอะครับผมโมเรียผมอย่างแรงเลยนะมีตัวลด damage ด้วยเดี๋ยวมาดูเจอกับมันโก้ผมเข้าไปมันจะเป็นยังไงนะครับผมคิ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็จะใส่เป็น ตัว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 ลด เกาะเหมือนกันนะครับผมมันกับทีมนู้นมาเราใส่แค่นี้พอเดี๋ยวมาดูมันโก้ฟินิกอมตะผมจะโดดแรงแค่ไหนนะครับสาย critical มาเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่ามันโก้ผมจะกระโดดแรงแค่ไหนเนาะ ไหนเดี๋ยวมาดูเจอลูฟี่โหจิกไม่เข้าอะครับ ลูฟี่ยังอึดก็รหัสนู้นผมเน้นเป็นพวกสายที่เป็นของลูฟี่แล้วก็โมเรียนะครับผมที่เป็นรูปธงโจรสลัดแต้มกิวผมอัพเต็มเรียบร้อยเลยอึดหน่อยเดี๋ยวมาดูมันโก้จะกระโดด บินจังหวะนี้นะครับ ป้าบโอ้โหเรียบร้อยลูฟี่ผมเลือดเกือบห้าล้านหายแต่ว่า โมเรียไม่ตายครับตีไม่คิ เดี๋ยวมาดูว่าถ้าคิจะเท่าไหร่ ผมโมเรียตี fighter อย่างแรง มาดูนะครับมันก็ผมขอคีให้ดูสักรอบนึงหน่อย ปั๊บปั๊บจิกโอ้โหอย่างเบาเท่าไหร่ล้านเจ็ดอะ ปั๊บดู damage รวมสิ ยี่สิบแปดล้านนะครับ ถือว่าเยอะไหมเยอะอยู่เนาะยี่สิบแปดล้านเพราะว่าตัวของมันก็อะถ้าคีออกก็จะสุดๆอันนี้เรายังใส่ critical ไม่เต็มด้วยนะครับผมสามารถอัดได้เยอะกว่านี้เดี๋ยวมาลองดูอีกสักตัวหนึ่งอันนี้เป็นอุซบสิบสี่ดาวเหมือนกันนะครับพลังเขาอยู่ที่สามล้านเดี๋ยวเรามาลองเลย มาลองดูประสิทธิภาพของมันโก้ผมนะครับผมมาของเราอยู่ล้านหกโหครึ่งต่อครึ่งเลยนะไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับ นี่ขอแค่มันโก้ผมได้กระโดดนะครับผมตีอืมเกือบตายแต่ว่านามิเป็นตัวล่อครับเลือดลดเกินครึ่งปุ๊บ ไอเกาะเราลดพลังโจมตีเขาเพิ่มมาครับผมโคตรจะดีเลยนะตัว support นี่ลูฟี่เขาอึดเกินรหัสนี้ผมไม่ได้เน้นตัวลูฟี่อะครับมีแค่อัพดาว ดูโดนเคาน์เตอร์ทีหาย มันก็บอกเพื่อนล่วงไม่เป็นไรนะครับขอแค่ได้ปล่อย skill ขอกระโดดทีนึงอะ รอบสองอย่างนี้ว่าป๊าบโอ้โหเกือบหายเรียบร้อยน่าจะหายหมดโหแล้วมันโก้ตัวเดียวจะโก้เกมได้หรือเปล่านะครับกระโดดไปแล้วจังหวะนี้ ป้าบเรียบร้อยหมอบหมดนะครับผมแรงเกินอุซบสิบสี่ดาวยังเอาไม่อยู่อะครับดู damage สี่สิบล้านนะครับรอบนี้โอ้โหแรงจัดอุซบก็หลับไปเลยอะครับผมสิบสี่ดาวเหมือนกันนะ ไม่อะไรจะแบบรุนแรงขนาดนี้ ก็ถ้าสาย critical นะมันจะได้เปรียบนะครับสมมติว่าเราตีปกติแสนหนึ่งตีติดคีมันก็จะเป็นสองแสนนะครับยิ่งถ้าใครเล่นสาย critical damage ด้วยนะครับมันก็จะคูณขึ้นไปอีกก็ถือว่าแบบสุดๆนะครับผมโคตรโกงเลยนะสายคีเล่นได้ทุกตัวละครนะครับผมแต่อยู่ที่ประเด็นว่าถ้าสมมติในรอบนั้นเราตีไม่ติดคีอย่างนี้ก็โอกาสที่จะแพ้ก็จะมีนะครับผม นี่เดี๋ยวมาเจอรอบนี้หน่อยตีปั๊บปั๊บแต่ว่ารอบนี้ติดใบของไอตัวซันจิมันก็ผมน่าจะแพ้นะครับ คือผมเล่นสายที่เป็นแบบวัดใจไปเลยอ่ะคือ damage เยอะมากนะครับทั้งพลังโจมตีทั้ง critical คือเลือดมันโก้ผมอ่ะน้อยนิดเดียวทั้งที่สิบสี่ดาวแล้วนะครับเลือดยังอยู่ที่เท่าไหร่เมื่อกี้สามล้านเองอ่ะน้อยมากเลยนะเอาจริงๆแล้วอ่ะผมไม่ได้อัพเลยนะครับผมเกี่ยวกับเลือดนี่กระโดดจิกเลยทำให้แบบมีข้อเสียนิดนึงเอาง่ายๆว่าถ้าไม่มีใครมาหยุดมันโก้ผมนะครับรอบสองได้กระโดดนี่คือจบเลยอะครับผมเลือดตัวละครอีกฝั่งเราจะเป็นห้าล้านเป็นหกล้านนี่ก็หายได้นะครับ ให้ชนะแบบที่ไม่ต้องปล่อย skill ของลูฟี่นะครับเคาน์เตอร์อย่างเยอะ มาขอดูแบบทีมหนักๆเน้นๆอีกสักตัวหนึ่งก่อนในลูฟี่ทีมนี้ลูฟี่สิบสี่ดาวไว้งั้นเราลุยเลยอะครับมีโซโลสิบสองด้วย จัดไปเลยขอหวดกับลูฟี่สิบสี่หน่อย ขอเบิกตัวโซโลมาช่วยครับผมเอาโซโลนิเวอร์มาช่วยหน่อยเพื่อแบบ จะสู้ไอฟี่ได้นะครับกลัวว่ามันโก้ผมจะแบบ บินโฉบทีเดียวลูฟี่ไม่หายนะเนี่ยอืม เขามีสโมเกอร์บวกเกาะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ โอ้โหอย่างถึกเลยนะลูฟี่ โฉบไปยังหวะนี้เกาะแล้วไงโอ้โหเนี่ยแทบไม่เข้าเลยครับผมได้เกาะด้วย เอ้ยโซโลดูมันโก้ขอจิกหน่อยโอ้ยแสนเจ็ดเบาจัด ขี้หน่อยดิลูกถ้าไม่ขี้คือแพ้เลยนะไหนก็คือถ้าไม่ขี้เมื่อกี้อย่างเบาอะครับดูรอบนี้ต้องขี้แล้วแหละ โอ้โหหิวเลือดขึ้นมา มันก็ปั๊บปั๊บเรียบร้อยขี้ออกนะครับอย่างแรงเลยก็เดี๋ยวดู damage นะได้เท่าไหร่สิบเจ็ดล้านทำไมเบาจังเลยวันนี้แหม่สโมเกอร์นี้ก็โลขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม บินแทบไม่เข้าเลย เดี๋ยวขอหาอีกสักตัวหนึ่งละกันอันนี้ไหมสามล้านหนึ่งของเราเท่าไหร่ผมใส่ไอตัวโซโลไปเป็นเท่าไหร่วะอันนี้สองล้านหก สองล้านหกเอ้ยทีมสิบเอ็ดดาวสิบสองดาวนี่ว่ะมาขอลองหน่อยของเราได้สองล้านสองอะครับ นี่ก็คือเอาง่ายๆว่าเราต้องเล่นให้เป็นแบบตัวละครตัวหลักเราไม่โดนขัดมานานนะครับผมตอนนี้มานาเต็มพร้อม เรียบร้อยข้อเสียของโซโลนะครับคือมันจะตีตัวหลังถ้าตีไปโดนอุซบ ติดสถานะนะครับ ทีมเราแบบโดนลดมานาไปห้าสิบดูมันโก้ผม ไม่ได้บินอีกแล้วอะครับผมรอบนี้แต่ว่ายังเหลือรอบบินอยู่รอบที่สามเจอกันนะครับ รอบที่สาม บินตัวเดียวก็ได้วะบินมาแล้วจังหวะนี้เรียบร้อยครับผม ก็ดูปั๊บอืมพอได้อยู่ก็ประมาณนี้สำหรับการเล่นตัวมันโก้นะครับไม่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นมันโก้นะเป็นตัวอื่นก็ได้เราสามารถเล่นสาย critical ได้นะครับ critical หาได้จากไหนบ้างก็มีที่หินนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู หินดู stack รวมของผมตอนนี้เท่าไหร่วะ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ cri damage อยู่ที่แปดสิบเจ็ดบวกกับเรือเข้าไปก็จะเป็นเก้าสิบเอ็ดนะครับผมนี่ถ้าใครที่จะเล่นสายคีต้องเอาหินที่เป็นบวก cri damage ด้วยนะครับผมถ้าเป็นอันอื่นอ่ะมันจะไม่คุ้มเลย ส่วนเรื่องอาวุธ ตอนนี้อาวุธสีเขียวดีที่สุดคือชิ้นนี้นะครับ เพิ่ม critical damage เลย สายคริไม่ควรพลาดนะครับ ให้มันโก้ให้โดฟาก็โกงสุดๆ ส่วนอันอื่นก็เป็นโจมตี อันนี้ก็โจมตี อันนี้ก็โจมตีอีก อันสุดท้ายล่ะ เป็นเลือดก็ไม่ค่อยดีนะครับผมดีที่สุดคือเมื่อกี้สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปหน้านั้นก็อย่าลืมที่จะเข้ามารับชมกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ